คืนนี้ผมขับรถกลับบ้านคนเดียว หลังจากงานเลิกช้าเกินไปหน่อย เส้นทางนี้ปกติจะมีรถสวนบ้าง แต่คืนนี้ไม่มีเลย ตอนแรกผมก็เฉยๆ แต่พอขับไปได้สักครึ่งทาง รู้สึกว่าหลังคอเย็นผิดปกติ ผมมองกระจกหลัง เห็นเหมือนมีเงาผ่านไปแวบหนึ่ง แล้วก็หาย ตอนนั้นผมเปิดวิทยุไว้ แต่สัญญาณมันเริ่มซ่า แล้วมีเสียงเหมือนคนหายใจ ขอบคุณนะ ผมรีบปิดวิทยุทันที แต่เสียงนั้นยังไม่หยุด กลับชัดขึ้น เหมือนอยู่ข้างหู ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าในรถมีกี่คนกันแน่ พอถึงทางโค้ง มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ผมไม่ได้ตั้งใจจะชะลอ แต่ขาเหยียบเบรกเอง แสงไฟหน้ารถส่องไปโดนตัวเธอ เธอยืนนิ่ง หน้าก้ม ผมยาวปิดหน้า เหมือนรอให้ใครมารับ ผมหันกลับมองถนนอีกที เธอหายไปแล้ว ผมเริ่มเหงื่อซึม ทั้งที่แอร์ยังเย็น แต่กลิ่นในรถเปลี่ยนไป เหมือนกลิ่นดินเปียก กับกลิ่นดอกไม้แห้ง ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย เสียงนั้นชัดมาก ผมมั่นใจว่าไม่ได้เปิดอะไร ผมหันไปมองกระจก เห็นมือผู้หญิงวางบนไหล่ผม
ผมหยุดรถทันที หันกลับไป ไม่มีใคร แต่ตรงเบาะหลัง มีผมยาวเส้นหนึ่ง พาดอยู่บนเบาะ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เป็นเบอร์ของเพื่อน แต่เพื่อนคนนั้นเพิ่งเสียไปเมื่อวาน
มึงถึงไหนแล้ว เธอขึ้นรถมาด้วยหรือยัง ผมวางสาย หัวใจเต้นแรง แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าใครกำลังนั่งอยู่เบาะหลัง